เรื่องเล่าอภินิหารหลวงปู่ดู่กับหลวงพ่อคงวัดกุฎีดาว หลวงปู่เคยเล่าให้ผู้เขียนฟังถึงประสบการณ์จากลูกศิษย์คนหนึ่ง กล่าวคือในตอนแรก ลูกศิษย์ของท่านคนนี้นับถือศาสนาคริสต์ก็ไม่ยอมปฏิบัติ จนกระทั่งวันหนึ่งได้มีโอกาสเข้าไปนั่งปฏิบัติในกุฏิของท่าน และเห็นหลวงปู่ทวดในนิมิต ด้วยเหตุผลทางศาสนาจึงทำให้ไม่ยอมกราบหลวงปู่ทวด แต่ในที่สุดก็ต้องกราบหลวงปู่ทวดจนได้ ต่อมาลูกศิษย์คนนี้มานมัสการท่าน พร้อมทั้งรายงานผลการปฏิบัติ และได้เรียนถามท่านว่า หลวงลุงครับ รู้จักหลวงพ่อธรรมโชติไหม ท่านก็ฉุกคิดได้ถึงการอธิษฐานของท่านเมื่อหลายสิบปีก่อน หลวงปู่บอกว่า ข้าเคยอธิษฐานขอคาถาจากอาจารย์ธรรมโชติ เพราะเห็นคนเขาไปลักของในวัด บางทีข้านอนอยู่ยังลักไปต่อหน้าต่อตา เขาเล่ากันว่าที่วัดของท่าน ใครลักของไปต้องเอามาคืนหมด พระอาจารย์ธรรมโชติองค์นี้เป็นผู้มีอาคมขลัง ในสมัยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง และท่านเป็นผู้หนึ่งที่ร่วมอยู่ในค่ายบางระจันเพื่อต่อสู้กับอริราชศัตรูคือพม่า ลูกศิษย์บอกว่า อาจารย์ธรรมโชติท่านสั่งให้ผมมาเรียนกับหลวงลุง ว่าคาถาที่ขอไปนั้นยังเป็นโลก ติดอยู่ในโลกไปไม่ได้ แต่วิธีการของหลวงลุงเป็นการทำตัวให้พ้นโลก ที่ท่านทำนั้นสูงอยู่แล้ว หลวงปู่จึงพูดกับผู้เขียนว่าที่จริงข้าลืมไปแล้วด้วยซ้ำเพราะขอมานมนานกาเล แต่ท่านยังอุตส่าห์บอกถึงข้าจนได้ หลวงปู่เคยเล่าถึงหลวงปู่คงว่า ท่านอยู่วัดกุฎีดาว มีอภินิหารมากมาย สามารถนั่งบนผ้าอาบน้ำฝน ลอยไปบนน้ำเข้าไปบิณฑบาตในเขตพระราชฐานของพระเจ้าแผ่นดิน พวกสนมกำลังอาบน้ำอยู่ พากันตกใจกันใหญ่ พระเจ้าแผ่นดินสั่งให้ตามจับ ไปถึงวัดหาไม่พบ จึงออกอุบายให้นิมนต์พระสงฆ์ในวัดทั้งหมดให้เข้าไปฉันในวัง แต่หลวงพ่อคงไม่ยอมไป จึงสั่งให้ทหารตามไปถึงวัด ซึ่งท่านปิดกุฏิไม่ยอมออกมา เลยให้ทหารเอาไฟเผากุฏิหลวงพ่อคง ถอนกุฏิลอยหนีสูงเทียมดาว เลยชื่อวัดกุฎีดาวตั้งแต่นั้นมา ก่อนจะไป ท่านได้บอกว่า อยู่ไม่ได้ เพราะราชาไม่อยู่ในธรรม แต่กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีแล้ว ท่านก็ไปอยู่ที่พิมายทางโคราช เดี๋ยวนี้ ยังมีสระน้ำที่ท่านทำไว้ คนไหนอยากได้น้ำมนต์ก็ไปตักเอา ผู้เขียนเคยนั่งสมาธิพบหลวงปู่คง ได้กราบเรียนถึงหลวงปู่ดู หลวงปู่คงท่านบอกว่า อาจารย์แก่นั้น ท่านมีบารมีสูงมาก บารมีเต็มแล้ว แต่ยังมีเมตตาต่อลูกศิษย์ ตัวข้าเองสามารถเดินบนน้ำได้ แต่อาจารย์แก่สามารถเดินบนอากาศได้ ไม่เชื่อลองไปถามดูก็ได้ เมื่อผู้เขียนกราบเรียนให้หลวงปู่ทราบ ท่านไม่ได้ปฏิเสธ แต่ได้พูดว่า ข้าขอโมทนาด้วย ที่แกสามารถรู้ถึงความลับของข้าได้ หลวงปู่คงเคยให้คาถาผู้เขียนไว้ เกี่ยวกับการแก้อาการปวดเมื่อย ใครจะนำไปใช้ก็ได้ มีดังนี้ พุทธังหาย ธัมมังหาย สังฆังหายคลายปวด นวดด้วย พระพุทธัง พระธัมมัง พระสังฆัง จะลุกขึ้น เดินนอนนั่ง ให้มีกำลังวังชา หายจากพยาธิโรคา จงมีแก่ข้า ประสิทธิเม ถ้าจะให้คนอื่น ให้ว่าจงมีแก่เจ้า ประสิทธิเม เรื่องทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ